ไอติมและทางผู้จัดนะคะยังมีอีกหนึ่งบทเพลงนะคะที่ ตั้งใจนะคะอยากจะมามอบ เพื่อสดุดีให้กับเหล่าทหารกล้าทุกท่านที่ได้สละชีวิตเพื่อช่วยประเทศชาติของเรานะคะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับ ทหารแนวหน้าทุกๆท่านด้วยนะคะ ก็ในสำหรับในช่วงนี้นะคะจะขออนุญาต เรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ ร่วมยืนตรงนะคะเพื่อ สดุดีให้กับเหล่าทหารกล้าทุกท่านนะคะเรียนเชิญทีมอินฟูด้วยนะคะ กับบทเพลงนี้นะคะบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ
เรียนเชิญทีมอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ขาดเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสารสั้นเส้น แม้กระนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา
ท่านใดร้องได้ช่วยกันร้องได้นะคะ ส่งพลังใจไปให้นักรบชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน